วันนี้มีวิธีดูแลสุขภาพนะครับเพื่อป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อโรคเชื้อไวรัสร้ายทั้งหลายซึ่งกำลังระบาดอีกรอบหนึ่งกันนะครับอย่างแรกที่ต้องเข้าใจนะครับก็คือว่าเชื้อไวรัสหรือเชื้อโรคต่างๆเหล่านี้จะทำร้ายหรือว่าติดต่อในร่างกายของเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับหากสภาพร่างกายของเรามีความเป็นกรดสูงนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าไม่เพิ่มภาวะความเป็นกรดในร่างกายของเรานะครับอย่างแรกก็คือว่าให้ทานอาหารจำพวกที่ช่วยเพิ่มความเป็นด่างในร่างกายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผักนะครับหรือน้ำแร่นะครับในขณะเดียวกันก็ลดนะครับอาหารที่ทำให้ร่างกายของเราเป็นกรดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูปนะครับเนื้อสัตว์ทั้งหลายนะครับผลิตภัณฑ์จากนมนะครับและที่สำคัญนะครับที่จะไม่เพียงทำให้ร่างกายของเราเป็นกรดนะครับจะลดภูมิต้านทานของเราด้วยนะครับก็คือของหวานทั้งหลายนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันนะครับเราก็ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ไม่เครียดนะครับอย่าเสพข่าวลบเกินไปนะครับให้เรานะครับทำใจให้สบายนะครับแล้วก็ตั้งสติให้ดีนะครับและหากสามารถนะครับเสริมวิตามินได้นะครับก็อยากให้ท่านนะครับเสริมวิตามินซีวิตามินดีนะครับแล้วก็ซิงค์นะครับ สุดท้ายนะครับในช่วงเวลานี้นะครับอยากให้พวกเรานะครับตระหนักแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับแต่อย่าตระหนกจนเกินไปนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะใช้ชีวิตอยู่บนความเครียดนะครับแล้วก็ไม่มีความสุขครับ